โอเคครับ ก็กับสวัสดีทุกคนแล้วก็ทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้มาอยู่กับผมที่หน้าเกม Dragon Hathch นะครับ มาต่อด้วยเกมนี้เลยครับท่านผู้ชมประเดิมเป็นเกมที่2นะครับ มาลองดูซิว่ามันจะแตกมันจะลั่นให้ผมหรือเปล่านะครับ จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยครับ รอบนี้มีเข้ามาที่ 3,000 ก่อนนะครับ เบลล่านี่ผมจะประเดิมไปที่ bet 200 เลยนะครับ ตอนนี้ผมก็ยังอยู่กันที่ IB8 เหมือนเดิมนะครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่เข้ามาดูใหม่ด้วยนะครับ ใครที่เข้ามาแล้วก็ขอกำลังใจคนละ1ไลค์ก็พอนะครับเกมนี้ผมก็เล่นต่อจากเกมสาวถ้ำนะครับ เมื่อกี้แวะเข้าไปจัดมาท่านผู้ชม คอมโบไหลนอกแตกดีมากนะครับ ได้กำไรปุ๊บก็เลยมาต่อเกมนี้นะ พูดถึงเกมนี้ก็ไม่ได้เข้ามาเล่นนานมากนะฮะท่านผู้ชมไม่รู้ว่าช่วงนี้จะแตกดีหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูซิว่า bet 200 จะได้ทุบไข่แม่มังกรหรือเปล่านะครับ เอาจริงเกมนี้ตั้งแต่ผมเล่นมาก็ถือว่าเป็นเกมที่เล่นยากพอสมควรนะท่านผู้ชม แต่ว่าเกมนี้ผมเข้ามาเล่นทีไรก็ส่วนมากผมจะปั้นเป็นทุนหนักมากกว่านะครับ ทุนประมาณหลักพันนี่แหละ แต่ว่าหลักร้อยก็ไม่ค่อยเอาเข้ามาเล่นเท่าไหร่นะท่านผู้ชม เพราะว่ามันปั้นยากจริงนะครับ ไปลุยต่อนะครับ ตอนนี้ก็ขึ้นมาประมาณ 5,700 แล้วนะท่านผู้ชม ผมว่าแม่งมันต้องตื่นสักรอบแหละ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะตื่นให้หรือเปล่านะ <laughs> เบ็ด200นะฮะ มันต้องมาแหละท่านผู้ชม เอาใจช่วยหน่อยละกันนะครับ มาต่อเลยครับ โอ้โหท่านผู้ชม <laughs> 10 ฟองก็ยังไม่แตกนะ รอบนี้ไม่เจอไข่ดำก็เจอไข่พะโล้แหละผมว่านะ ไหลไปเพื่อน ไหลไปเพื่อน 30 ฟองต้องเข้าแล้ว เอ้ย จัดไปครับ มีลุ้นนะผู้ชม มีลุ้น เอาแล้วไง เอาแล้วไง ผ่านจุดนี้ไปได้ ได้ไหมล่ะเพื่อน สวย จัดไปครับผู้ชม ไอ้หน้าฟ้าก้อนฟ้ามาละ นิดเดียว นิดเดียวขอเหอะ 50 ฟอง 50 ฟอง โบเข้าไป เรียบร้อยท่านผู้ชม อีกนิดเดียวได้เปล่า ไอ้เชี่ย โอ้โห แม่งมาว่ะท่านผู้ชม เปิดเรียบร้อยนะฮะ โอ้โห เบ็ด200 ลั่นปัดไปเลยนะ <laughs> ตอนนี้คอมโบยังไหลอยู่นะท่านผู้ชม เจอแบบนี้ก็สวยสิครับ มาดูซิว่าจะแตกดีหรือเปล่านะครับ มาลุ้นกันนะ เดี๋ยวจบเกมนี้ก็ไม่รู้ว่าจะไปต่อหรือเปล่านะท่านผู้ชม ช่วงนี้ก็เข้ามาเล่นทีไรก็คิดยากเหมือนกันนะว่าจะไปเกมไหนต่อดีนะ <laughs> ก็มีท่านผู้ชมขอเกมโลมากันเข้ามาเยอะมากนะครับ พูดถึงเกมโลมาแต่ก่อนนี้ผมเข้าไปเล่นบ่อยมากท่านผู้ชม แล้วก็ถือว่าเป็นเกมที่แตกดีมากท่านผู้ชม แต่ว่าหลังๆมาก็ โอ้โห ปั้นไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่นะ แต่ก่อนนี้ผมเข้าไปเล่นก็โดนแจ็คพอตบ่อยมากนะครับ แต่ว่าหลังมานี่ก็เกือบลืมไปแล้วนะว่าเกมโลมามีแจ็คพอตด้วยนะ <laughs> มาท่านผู้ชมโอ้โหรอบนี้ก็รวมทั้งทุนกับกำไรนะครับ ขึ้นมาประมาณ 17,000 นะครับ ผมว่าพอแค่นี้แล้วกันนะผู้ชม ทุน 3,000 นะ โอเคครับผมใครชอบเกมนี้คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ